ครับ นี่ฮะข้าวซอยน่องไก่ร้านข้าวซอยเสาวลักษณ์ค่ะทุกคนดูสิ น่าทานมากแล้วก็สังเกตจากผักกาดดอง อันนี้เป็นผักกาดดองที่ไม่ธรรมดานะจ๊ะไม่ใช่เอามาจาก โอ่งแล้วก็มาสับๆแต่นี่เป็นการคลุกเครื่องนะฮะเป็นมีพริกมีความแซ่บนะฮะทุกคน เลิศมากนี่จะตั้งอยู่ตรงที่เชิงสะพานที่จะข้ามไปรีสอร์ท บ้านไม้งามอยู่ตรงนี้ฮะทุกคน นี่ครับหน้าร้านจะเป็นตรงนี้เลยนะฮะ ซ้ายมือไปไหน ในตัวอำเภอเลยอยากทุกคน นะฮะ ไป ศาลเจ้าพ่อแก้วแต่ถ้าขวามือตรงเนี้ย เชิงสะพานก็จะเป็น บ้านไม้นะฮะบ้านไม้งามรีสอร์ทนี่คนแดดร้อนๆนะฮะ นี่คืออยู่ตรงนี้เองอ่ะทุกคน คือถ้ามีป้ายหน่อยจะเลิศเลยนะเพราะชื่อเสียงดังอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้วแหละเจ้านี้นะฮะเพราะว่ามาบางบุญนาคบางทีเราหาของกินเนี่ยถ้าเกิดเรารู้ใช่ไหมเราก็จะแบบ ไม่เสียเวลาก็จะมุ่งหน้ามาตรงนี้เลยหาง่ายอ่ะจริงๆแล้วจะมีป้ายหน่อยนะทุกคนตรงนี้เนาะ นะ นี่ฮะ เสาวลักษณ์ข้าวซอยน่องไก่นี่ฮะมีขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วยนะฮะ อาหารตามสั่งด้วยนะฮะทุกคน อืม บรรยากาศดีไหมล่ะอยู่หัวมุมพอดีเลยทุกคนจ๋า ลูกค้าเข้าตลอดตลอดนะฮะบรรยากาศแบบกันเองนะฮะทุกคน นี่ฮะมีรถไปสะพานหินนครสวรรค์ด้วยเหรอ อ๋อ ตอนนี้สะพานหินก็มีงานคอนส่งคอนเสิร์ตลูกทุ่งประจำปีไงทุกคนตรงนี้ไปไม่กี่ร้อยเมตรก็จะเจอร้อยแก้วคาเฟ่เหมือนกันจะตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อแก้วตลาดสดแล้วก็ไปริมแม่น้ำน่านตรงนั้นก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อแก้วหลังเก่าซึ่งสวยมากถ้าไปตอนเย็นๆนะได้อารมณ์มากๆเลยทุกคน นี่ฮะทุกคน โดดเด่นมากทำเลทองมากๆเลยทุกคน นะฮะ ไปแล้วเข้าไปข้างในรับประทานกันได้ละ นี่จ้าบรรยากาศ นะฮะ อืมทุกคน นะฮะ นี่ฮะดูหน้าตา เน้นน่องไก่มันนึกถึงตอนที่เรากินเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ที่ลำปาง ก็จะเป็นข้าวซอยน่องไก่นะฮะ แล้วก็ทำให้เราติดใจมาจนทุกวันนี้แล้วมาเจอ ของคุณแม่เสาวลักษณ์แห่งนี้เป็นลำพูนนะฮะ ท่านเป็นคนลำพูน เมืองแห่งลำไยนะฮะลำพูน ลำพูนกับจอมทองนี่จะติดกัน นะฮะต้องใส่หอมเยอะๆนะทุกคนถึงจะอร่อย นะฮะ ราชาข้าวซอยนะทุกคน แล้วก็ บางคนบอกผักกาดดองไม่กินแต่นี่ผักกาดดองไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะ ผักกาดดองจาก ยูนนานนะฮะทุกคนประมาณนั้นนะฮะ แบบ จีนหน่อยเขาจะหมักฮะเขาจะแบบ มีเครื่องเผ็ดหน่อยๆผสม